สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เมืองมอนเทเรย์เดี๋ยวจะเป็นการเริ่มทริปบน route หมายเลข1ซึ่งเป็นเส้น Historic หรือว่าเส้นประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลย เพราะว่ามันเป็นเส้นที่มีความแบบสวยแล้วก็มีแบบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามันจะมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง แล้วก็ route นี้เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนค่ะ
เดี๋ยวในระหว่างที่เราขับรถกันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติคร่าวๆของ Highway 1 หรือว่าถนนทางหลวงหมายเลข1ให้ฟังค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ช่วงปี 1932 เพื่อใช้เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ระหว่างเมือง San Francisco จนถึงซานดิเอโกค่ะ ถนนเส้นนี้มีความยาวถึง 1,056 กิโลเมตร โดยที่เส้นนี้นะคะต่อมาจาก Highway 101 ของรัฐวอชิงตันนั่นเองค่ะ เป็นถนนเลียบชายฝั่งแปซิฟิกที่สวยงามมากๆ มีจุดชมวิวหลายที่เลยยกตัวอย่างเช่น San Francisco ซานตาครูซ มอนทาเล่ และที่นี่ค่ะ สะพานบิกส์บีสะพานแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 1932 เช่นกัน มีความสูงถึง 79 เมตร ติดอันดับสะพานคอนกรีตที่สูงที่สุดในโลกด้วย มีภาพยนตร์หลายเรื่องและซีรีส์หลายเรื่องที่มาถ่ายทำกันที่นี่ สถานที่แห่งนี้เลยเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมาชมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงบนเส้นนี้กันนะคะ ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่คนอเมริกันนิยมมามากเลยนะ ที่นี่มีชื่อว่า Pfeiffer Beach นั่นเองค่ะ จุดนี้เนี่ยเขาก็จะพาพวกเด็กๆ พาน้องหมา พาครอบครัวอย่างเงี้ยมาปิกนิกมาเดินเล่นกันที่นี่ค่ะ หลังจากที่ขับรถเที่ยวกันมาหลายวันนะคะ เราได้มานั่งชิลแบบเนี้ยคือมันดีมากๆ และนี่ก็คือชาวเอเชียสองท่านที่มานั่งตากแดดนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้คือมันหนาวกว่าที่ทุกคนคิดมากๆเลย อย่างที่บอกค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะ อนุญาตให้คนพาเด็กๆ พาสุนัขพาอะไรเงี้ยเข้ามาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราแบบสังเกตเห็นเลยนะคือ หาดที่นี่สะอาดมากสะอาดแบบสะอาดสุดๆ คนเขามีรับผิดชอบต่อส่วนรวมกันดีนะเราว่าปลื้มค่ะ แล้วเราก็มาถึงอีกจุดหมายหนึ่งที่เราตั้งใจมาค่ะ Nepenthe Restaurant ค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะเพื่อนๆมันไม่ได้มีแค่ร้านอาหาร มันมีคาเฟ่ที่ชื่อฟีนิกซ์กับเคว่าด้วย ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากกินข้าวก็แวะคาเฟ่เอาก็ได้ค่ะ เอาจริงๆ Nepenthe ไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารนะ แต่ยังเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงมากๆด้วย คือได้ออกสารคดีเลย แต่บอกเลยนะคะว่าอาหารที่นี่แพงโคตรอ่ะแล้วนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมาค่ะ สั่งมา1เมนูน้ำ2แก้ว เพราะว่ามันแพง แล้ววันนี้คือเราโชคดีมาก พอโต๊ะที่เราได้นั่งคือแบบมันได้เห็นวิวทะเลอู้สุดปังสุดชิล ไปค่ะ หลังจากที่กินอิ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลย อีกหนึ่งจุดที่เราแวะนะคะ ชื่อว่าน้ำตกแม็กเวย์ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้โคตรตลก จอดรถก็ไกล ทางเดินก็ไกล แต่สิ่งที่ได้มานั้นเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะ หลอกดาวปะจำได้ว่าน้ำตกมันอยู่ตรงเนี่ย ตรงปลายเนี่ยน่ะ
โดยปกติเราเป็นคนท่องเที่ยวแบบไม่ค่อยจะคาดหวังอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยก๊อกน้ำที่บ้านฉันแรงกว่าแก
คือสำหรับ Macway Falls มาให้รู้ว่าคืออะไรอะมาได้แต่ถ้าจะมาแล้วแบบว่าว้าวสวยอย่างเงี้ยไม่ต้องไอ้น้ำตกที่อยู่ใกล้ๆกันอะที่แบบเป็นทางเดินผ่านสำหรับจะไป Macway สวยกว่า แอบผิดหวังแต่ว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เสียใจได้แต่อย่านานค่ะ เรามูฟไปที่อื่นกันต่อเลยดีกว่า
ตรงนี้คือจุดชม Elephant Seal มันคือสิงโตทะเลปะ เอาไป ตอนนี้เรามาแวะนอนกันที่เมือง Morro Bay อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่เราจะมาพักเนาะ Morro Shores Inn Suite โรงแรมน่ารักมากเลยอ่ะ พอมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าอยู่แบบริมทะเลอะไรเงี้ย
รอบนี้คือห้องใหญ่เวอร์ คุ้มเงินเวอร์ แต่คืออยู่แค่2คนไงประเด็น แต่วิวหลังห้องก็คือน่ากลัวนะ อ่ะไม่เป็นไรมากินเบียร์ให้หายกลัวดีกว่า ไหนดูซิว่าคราฟต์เบียร์ของมอโลมันดีเปล่า แต่บรรยากาศร้านบอกตรงนะโคตร local โคตรดี โคตรชอบเลยแบบเนี้ย แก้วนี้คือดีแต่แปลกมาก ส่วนแก้วเนี้ย เดี๋ยวตอนฉันกินฉันอยากให้เธอดูหน้าฉัน กินแล้วแบบอยากกลับบ้าน feel แบบอยากกลับบ้านเลย feel แบบกูสั่งอะไรมากูงงมาก แต่พ่อชอบมากแก้วนี้เป็นปลื้มแบบพ่อปลื้มสุดๆ กูจะอ้วกค่ะ
อะไรนะ เบอร์ไหน
Double Eagle เนี่ยคืออะไรวะแม่งอย่างกับก๊อปเลย อันนี้ของใคร
อันนี้ของหนู
ไม่กินไป
นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย